ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้า
ปลูกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มี <coughs> เขา มีกลุ่มนะครับ กลุ่มจิตอาสา กลุ่มอนุรักษ์ป่าไม้นะครับ มาร่วมกันปลูก ก็มีผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ๆก็คือมีผอ.สวัสดิ์อาจารย์หนูแดงอาจารย์สังคมพวกผอ.ทองดำแล้วก็มีผมผู้หนึ่งที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการที่มาปลูกหม้องนี้นะครับ บาดนี้ ก็บ่แม่นเฉพาะนั่นนะครับ คือพวกนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ซื่อ แต่ผู้ที่มาเฮ็ดนี่ก็มาร่วมกันหลายนะครับ หลายๆฝ่าย พวกทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่น ทั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆฝ่ายนะครับมาร่วมกันปลูกกันเฮ็ดนะครับ บัดนี้ นอกจากที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ ก็ยังมีพวก เยาวชนนะครับ โดยเฉพาะเป็นนักเรียนในชุมชนเฮานี่ล่ะ มาซอยกันเฮ็ดนะครับ
ครับ
เป็นโรงเรียนไตรคามวิทยาโรงเรียนดงเข่งบ้านโนนชาติหนองกวางสิเขามาเฮ็ดนะครับ
ครับ
บัดนี้จังผมก็เลยคิดว่าถ้า เฉพาะ โรงเรียนหรือว่าเราเยาวชนในตำบลเฮานี่ก็คิดว่ายังบ่พอนะครับ
ครับ
ผมอยากขยายให้ไปถึง เยาวชนทางอื่นนำนอกจากตำบลหนองเค็งนะครับเพราะว่าเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นเยาวชนซึ่ง ให้เขามารับรู้ปลูกจิตสำนึกว่าให้เขาฮักป่าดูแลป่าไม้นำกันผมคิดอย่างนั้นนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับขอบคุณพ่อขาวหลายๆครับ
ค่ะ ในนามตัวแทน ของกลุ่มเยาวชนอาสารักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้ ไว้ค่ะ
ผมเป็นคนที่นี่ ป่าแห่งนี้เป็น ป่าชุมชนของพวกเรา ผมดีใจมากครับ ที่ได้เป็นส่วนร่วมในการปกป้องรักษา
ได้ไม่ไกล อยู่ใน ใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร